ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะวันนี้เราอยู่กับช่องน้ำมนต์พาเล่นเกม ที่ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปก็คือไม่สบายแล้วก็ ไม่มีเวลาลงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลง2คลิป หรือกี่คลิป เดี๋ยวผมจะ บอก ผมไม่บอก เดี๋ยวผมลงเลย แบบนั้นแหละ โอเค ผู้ชมไป ดู Skibidi Toilet EP ที่68 part 1กันเลยนะครับ ไปดูกัน ไป <coughs> เดี๋ยวผมก็จะพิจารณา แบบ ปกติวูไททันว่ะไททันทีวีแมนเราวู อะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะฮึอะไร โอ้ ดีขี้ เอาจ้า <coughs> เนี่ยผมยังไม่หายนะครับ อะไรอ่ะโอ้โห อะไรอ่ะโอ้โห ตายหมดแน่นอน <coughs> เฮ้ยอะไรเนี่ยแวบแวบ โอ้ โหท่านผู้ชม <coughs> ผมขอกินน้ำแป๊บนึงนะ ไอไม่หยุดผมไม่สบาย โคตรโหด สี่เหลี่ยมอีกตัวหนึ่งมันทำอะไร เฮ้ย ทำอะไรต่อ แล้วห่างไปทำไม โอ้มา เอาจ้า เยี่ยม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  พี่ใหญ่ไททันทีวีแมนเรานี่เกิน เฮ้ย มาทำไม อย่างโหดเลยไททันเฮ้ยทีวีไทยรัฐทีวีแมนมาพูดว่าอะไรเมื่อกี้ อันนี้เดี๋ยวผมไปแปลกลับหลังให้นะครับ ดูอะไรดู เอ้าตัดจบไปแล้วเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นเหตุการณ์ต่อจากที่ <coughs> part ที่ 67 part ที่ 4นะครับน่ามันเป็นเหตุการณ์ต่อกันนะครับ ประตูก็ปิดไปเหมือน Cameraman part ที่ 68มี part อีกแล้วเหรอ ไม่มี part บ่อยอย่าง เนี่ยดูดิท่านผู้ชมแล้วก็ แบบต่อเลย แล้วก็ประตูก็ปิดนะครับ และไอ้จีเหลี่ยมไอ้ตัวนี้มันก็ ยิงไอ้นี่แล้วไททันคาเมล่าไททันทีมือแมนทุยไททัน อะไรนะ เรียกไททันอะไรนะลืมชื่อ ซีนีมาแมนเราก็ เอาตรงแกนกลางใส่ ตายไปแล้วนะครับ <coughs> แล้วแกนกลางที่ใหญ่ไททันซีนีมาแมนเรานี่ก็ ดูดซับพลังงานแล้วก็ทำปฏิกิริยากับ ไอ้พวก ลำแสงเลเซอร์วงแหวนนะครับ แล้วมันก็ดับ และไอ้จริงแมนตัวนี้มันก็หน้าเหวอนะครับ และจากนั้นพี่แกก็ อย่างที่เห็นนะ show off เต็มเต็ม โอ้เบอร์ดูเดือด ทุกคนพูดพร้อมกันนะดูเดือด เลือก ผ่าน <coughs> ดูเดือด เลือด ผ่านดูเดือด เลือดผ่าน <coughs> ดูดิ นะ ก็วิ่งกลับไป เฮ้ยผมเห็นอะไรแวบแวบว่ะ ผมว่าผมเห็นอะไร แบบนะ อะไรสิงมันก็สิงเดี๋ยวผมจะทำคลิปเกี่ยวกับร่างอัปเกรดของพี่แกด้วยนะครับ รอชมแล้วกันนะครับท่านผู้ชม ใครที่ยังดูช่องผมอยู่นะ ถ้าผมถึง 1,000 ผู้ติดตามผมมีอะไรจะบอกผมมีฉลอง นะครับ เดี๋ยวผมยังไม่บอกนะ เอาให้ครบก่อน ถ้า100ผมจะใบ้ ถ้าครบ 900 ผมจะพูดว่ามันคืออะไร <coughs> ถ้าครบ 1,000 ผู้ติดตาม ท่านผู้ชม รอดูได้เลยนะครับ โอเค ไป ชมกันต่อนะครับ <coughs> ว่าตาย เฮ้ยดูดิ Titan TV Man เรานี่เป็น EP นี้เป็น EP show off อย่างเดียวเลยนะ Titan Cameraman กับ Titan Speakerman นี่แบบ ว่างเปล่าแบบว่าแค่ช่วยแค่นิดหน่อยอะ นั่นแหละ <coughs> จับไอ้ Skibidi Toilet ตัวนี้ แล้วมันก็เอาไม่มีเฉือน และไอ้ตัวนี้เหมือนยังมั่นใจในตัวเองอยู่ว่าจะสู้ได้ ที่แท้ ตายแน่นอน ตู้ ตู้ แบบดาวของพี่แกนี่โคตรแหลมอ่ะ <coughs> เฮ้ยท่านผู้ชม สังเกตไอ้จอทีวีตรงเข็มขัดนะ เขาถอดไม่ได้ถอดออก หรือส่วนนั้นอาจจะเป็นส่วนบังคับร่างกายเขาที่ เอาหัวทีวีออกไปหมดยกเว้นหัวตรงเข็มขัด อาจจะเป็นไปได้นะ อาจความคิดนี้อาจจะเป็นไปได้นะท่านผู้ชม ก็มีกรงเล็บเหมือนเดิมนะ แล้วก็จอทีวีก็ เหมือนเป็นจอแบบจอเหมือนเดิมแต่ว่าแค่เพิ่มความสามารถสะกดจิต เผาได้เหมือนทีวีมูเมนแหละนะ <coughs> แล้วก็จอทีวีแต่ละจอนี่ก็ น่าจะมีอารมณ์แต่ละอารมณ์สังเกตจากตรงนี้ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมให้ดู ไม่สังเกตจากตรงนี้ น่ะพอเขานี่เสร็จใช่ไหมนี่มันหน้าตาหนึ่งบอกว่าแบบ เดี๋ยวผมให้ดู น่ะหน้าตาหนึ่งแบบ ทำหน้าแบบ โอ้แค่นี้เองเหรออีกหน้าตาหนึ่งก็ยิ้มนะครับ แล้วหน้าตาหลักเราก็ ทำหน้าแบบนี้นะที่เขาชอบทำกันที่เราทีวีอ่ะ <coughs> น่าจะมีอารมณ์หลายอารมณ์นะครับ และที่ป้องกันปรสิตนี่คือแบบโหดจัดอะ <coughs> โอเค บอกเลยว่าไททัน Cinema Man ร่างอัปเกรดที่มาใน part นี้บอกเลยว่า show off เต็มๆนะครับ โชว์แบบโชว์ไปเถอะ โชว์อย่างเดียวอะโชว์อย่างเดียวอะบอกแค่นะ พี่ใหญ่ กับพี่รองถึงจะต้อง ยกนิ้วให้เลย แล้วก็ กองทัพไทยกองทัพของเราทีวีแมนและคาเมราแมนสปีกเกอร์แมนก็ เริ่มบุกมาทาง Skibidi Toilet แล้วนะครับ <coughs> ท่านผู้ชม ถ้าผมพูดและไอแบบนี้ท่านผู้ชมอย่าว่าผมนะ ผมไม่สบาย นะครับท่านผู้ชม ต้องเข้าใจผมด้วย ที่ผมหายไปก็คือไม่สบายนั่นเอง แล้วก็ไม่ว่างลงคลิปด้วย วันนี้ว่างพอดีเดี๋ยวผมลงให้นะครับ แต่ท่านผู้ชมก็ต้อง ส่งกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าให้เข้าไปในนั้นนะครับ แล้วเขาก็บอกทีวีแมนเขาบอกว่า ไม่สามารถทำได้ ให้ในตอนนี้กับ คำหนึ่งผมจำได้ว่าเขาบอกว่า ไม่สามารถทำได้ ไม่ยังไม่ใช่เวลานี้นะครับ อีกคำหนึ่ง ยังไม่ใช่เวลานี้ที่เขาบอกอีกและมันมีสองคำคำแรก ก็คือเขาบอก ไม่ใช่ดิคือไอ้ประโยคนะมีคนเห็นสองคำนะครับผมได้ยินแบบสองคำนะ ใครได้ยินคำว่าอะไรก็บอกนะผมแต่ไอ้ประโยคเนี้ยผมได้ยินคำว่า ไม่สามารถทำได้กับคำว่ากับ ยังไม่ใช่ตอนนี้อะไรสักอย่างนะครับ แล้วเขาก็จะบอกอีกว่า ก่อนอื่นดูนี่นะครับ เนี่ยก่อนอื่นดูนี่นะครับ และภาพก็ตัดจบลงไปนะครับ โอเค ก็ นะ สำหรับช่อง ก็ขอ อย่าท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ทำ สนับสนุนทางไหนก็ได้นะครับ และ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ TikTok ผมไว้ให้นะครับบ๊ายบายครับ บายครับ